แล้วค่ะ เจ๊กหนอซาสีมาแล้วค่ะดูค่ะ พอแม่อ้อมมาดูมันค่ะ มาแล้วค่ะ เจ๊กหนอซาสีมาแล้วค่ะ นั่นไงนั่นไง มันไถแม่อ้อมโว้ยรถมา มานี่ก่อนเร็วๆมาเร็วๆเร็วๆเร็วเมีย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 ว เร็ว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 ดูมันดิคะ ดูมัน ว้ายรถมาเดี๋ยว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  ลบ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  ไอเอีย โอ้ยตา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 ย โอ้ย ดูมาดิคะเอามาข้ามมา ปะโถ ไอ้หมื่น โอ้โหทั้งหมื่นทั้งแสนเลยค่ะรออยู่ เร็วๆข้าว รถมา ข้ามมาเร็วๆ เร็วๆ <laughs> ยังจะลีลากันอีก ดูมันดิคะ ดู ดิคะ ถึงขั้นปีนขึ้นมาเอาซอง เจ๊กหนอซาซีเนี่ย เออ โอ้ยเดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวสิค่ะ ดูสิคะ เดี๋ยวลูก ไม่ทันใจมันเนี่ยสี่ตัวเจ๊กหนอซาสี ดีนะไม่มีโง่รักมาด้วย เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวผสมอาหารเม็ดให้ด้วย พอดีมันเป็นของเบบี เดี๋ยวนะคะรู้เรื่อง ของมืออยู่นี่ลูก นั่นนะไปข้างในตัวหนึ่งแล้ว เหลือแค่เจ๊กหนอซาแล้วค่ะสี่หายไปหนึ่งค่ะ นู่นค่ะ มือเป็นระวิงเลยแม่ทำไม่ทัน อยู่นี่อีกค่ะเนี่ยสามดำค่ะนู่นค่ะ ดำหมดเลยแป๊บหนึ่งนะนี่ค่ะ อันนี้ท่านหมื่นอันนั้นเจ๊กหนอซาสีอันนั้นดำแฝดอันนี้คุณแม่ค่ะ ไอเอียไปไหนเราไม่รู้ไม่กินหรอกค่ะเอียแค่วิ่งมาเล่นเฉยๆ ไอ้สี่ลิงเนี่ยนะสุดๆเลย วิ่งข้ามถนนไปมาข้ามถนนไปมาไปย่างเขากินอีกเดี๋ยวมันได้ขู่อีกนะ เนี่ยของตัวเองมีไม่กิน ไปแย่งไอ้หมื่นอีกดูซิไอ้หมื่นจะทำยังไงอ๋อแม่มันไอ้หมื่นอยู่นี่ มันคนละรสชาติกันด้วยแหละ เอาไปแย่งแม่อีกเอาไปแย่งแม่อีกเอา นภารออยู่นะเนี่ยเดี๋ยวแม่อ้อมไปดูนภาก่อนค่ะ น้องมาแย่งหมื่นกินหมื่นก็ไม่ว่าอะไร หมื่นก็ให้น้องแย่งกินเดี๋ยวจะตามแม่อ้อมไปเปล่าไม่รู้ไอ้หมื่นเนี่ย ร้องน้องนภาร้อง ร้อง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  ร้องเด็กขี้เกียจร้องร้องร้อง เดี๋ยวให้กินเดี๋ยวให้กิน นะคะ มันเหมือนเป็นองครักษ์อะตามแม่อ้อมตลอดอะถ้าตอนเย็นๆอย่างเงี้ยมันจะมาตามอย่างเงี้ย หมื่นหมื่นเอ้ย หมื่นเอ้ย ยังไงลูกฮะ หาหมื่น หาลูก เนี่ยมันจะมานั่งเฝ้าแม่อ้อมอย่างเงี้ยทุกวัน ต้องเอาข้าวมาให้นางนภา เจอกับไอ้ส้มแล้ว เขาสนิทกันค่ะ นั่งอยู่นี่แหละจนกว่าแม่อ้อมจะกลับ รักลูกเมียลูกใหญ่หายไปหนึ่งลิงไม่รู้ไปไหน หายไปลิงหนึ่งไม่รู้ไปไหน ยังจะมาเอาแอะเอาแอะอีกนะอิ่มแล้วยังจะมาเอาแอะเอาแอะอีกนะไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลย เข้าใจไหม ไม่ต้องมาเฝ้าฉัน จะเก็บชามแล้วเนี่ย ยังกินกันไม่เลิกเลย ไอ้ดำใหญ่เนี่ยไอ้ดำแฝดเนี่ยไอ้ดำไอ้หมื่นนู่นไปกินอาหารเม็ดบ้านนู้นแล้ว ยังมาร้องอีกนะยังมาร้องอีกนะ มาร้องหาฉันทำไม ให้แม่รักไปนู่น ต้องยุ่งกับฉันเลยนู่น ให้นางดำมันเลียไปเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละรักลูกไปเลยไม่ต้องยุ่งกับฉัน ฉันไม่ใช่แม่